สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าตอนที่ 16 วงลำไยไหทองคำ สถานที่ โรงเหล้าแสงจันทร์เอกมัยรามอินทรา วันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 โอเค อันนี้เป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะครับ พอดีมีกระแสก็เลยกลับไปดู เพราะว่าจำได้ว่าเคยไปดูแบบว่าปีที่แล้ว ก็เลยน่าจะเล่าตามอารมณ์ของวันนั้นนะ เพราะว่าพอดีมีลงไว้ตอนนั้นที่ไปดูกันก่อน ก็เลยมีเก็บข้อมูลไว้นิดหน่อย แต่ว่าพอจำได้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็เลยจะมาเสริมจากที่ตัวเองเคยลงไว้แล้วก็ใส่เข้ามา คือตอนแรกเลยที่รู้จักของพี่ลำไยก็คือว่าตอนนั้นอยู่พัทยา แล้วก็ต้องมีเหมือนร้องเพลงก็เลยเลือกเพลงแบบให้เขาสนุกกันหน่อย ก็เลยเลือกไปที่เพลงของผู้สาวขาเลาะตอนนั้นแบบดังมาก แล้วก็ตอนที่ร้องก็ต้องเต้นด้วย ก็เลยแกะร้องแกะเต้น ก็เลยจำได้ว่าเต้นแบบท่ากวนๆแล้วก็ไปหาท่าอื่นๆเยอะมากเพื่อแบบให้มันเพลงแบบโจ๊ะโจ๊ะแนวเนี้ยแบบสนุกคนที่มาดูจะได้สนุกอย่างเงี้ย แต่พอฟังก็รู้สึก เพลงที่เขาเรียกแนวอะไรอ่ะเพราะว่าจะลูกทุ่งก็ไม่ลูกทุ่งจะแบบเป็นไทยสากลแบบก็ไม่ใช่แบบ100%เหมือนที่แบบ ที่เราเห็นกันประจำบ่อยๆประมาณเนี้ยก็รู้สึก พอเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ฟังมาเยอะระดับหนึ่งนะ ก็เลยแบบอ่ะก็เลยแบบเหมือนเปิดโลกอีกแบบเลยเพราะเหมือนนอกจากฟังมันผ่านเนี่ยคือฟังแกะเลยไง ร้องยังไงเต้นยังไงก็คือฟัง เหมือนเป็นลูกทุ่งอ่ะเพราะว่าเหมือนมีลูกคอแล้วก็ในเพลงอ่ะเป็นร้องภาษาอีสาน แต่ดนตรีมีกลิ่นลูกทุ่งแล้วก็มีกลิ่นแบบจังหวะที่เป็นสากลแบบเหมือนจังหวะในเพลงผู้สาวขาเลาะนี่เป็นจังหวะเร็กเก้ที่แบบยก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 หน่อยอ่ะแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ก็เลยไปหาข้อมูลก็เลยเหมือนเท่าที่เขาบัญญัติกันเขาเรียกว่าเป็นแนวลูกทุ่งอินดี้ ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยแบบอ๋อโอเค ก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่นั้นมา แล้วก็เหตุที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตคอนเนี่ยตอนนั้นคือเหมือนมีเพื่อน เพื่อนกลับมาจากอังกฤษ แล้วเพื่อนก็บอกอยากดูมากไปดูกันเราก็ได้ดิถ้าแบบตรงกันก็จัดเลย แล้วพอดีว่าตรงกันพอดีแล้วก็มีเหมือนมีมาเล่นตรงนี้ในช่วงที่เพื่อนอยู่ไทยพอดีเพราะเพื่อนเหมือนถ้าจำไม่ผิดเพื่อนเคยเล่าว่าแบบ บัตรที่อังกฤษอะแพงมากแล้วก็แบบ เหมือนกับแบบดูไม่สะดวกเลยพวกนี้แล้วก็กลับมาทำธุระพอดีก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ เราก็เลยนัดกัน แล้วก็เหมือน นัดกันจองโต๊ะจองอะไรกันไม่แน่ใจว่าเพื่อนจองหรืออะไรนะเพราะว่าไปถึงอะเพื่อนจองให้เรียบร้อยเพื่อนเหมือนเป็นธุระให้ เพื่อนท่านหนึ่งเป็นธุระให้ก็จองกันเพื่อเข้าไป คอนเสิร์ตวันนั้นรู้สึกบัตร100 200สักอย่างนี่แหละเพราะเขาเหมือนจะไม่ได้ล็อกโต๊ะแต่เป็นแค่แบบมาทานข้าวก็ซื้อบัตรเข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนใครมาก่อนหรือเปล่ามี walk in ด้วยแล้วก็แบบมีจองด้วยเพราะว่าเหมือนเพื่อนน่าจะจองไว้ว่ากี่ท่านกี่ท่านประมาณนี้แหละ แล้วก็ตอนนั้นเลิกผมเลิกงานตอนประมาณทุ่มหนึ่งจากเอกมัยพระโขนงแท้ๆเลยอ่ะ แล้วก็รีบมาตามหมุดเลยเขาบอกร้านอยู่เอกมัยแล้วคิดว่าสบายใกล้ๆละ เปล่ามันคือเอกมัยตัดรามอินทรา คือเส้นตัดกับรามอินทราเหมือนเป็นเส้นเอกมัยแล้วก็เป็นเริ่มต้นของรามอินทรา อย่างเงี้ยเล่นเขาเรียกเลียบด่วนอะไรประมาณนี้แหละเส้นตรงนั้นน่ะเราก็เลยอ๋อโอเค แล้วไปถึงเพื่อนก็เริ่มมากันละ แล้วก็ร้านนี้ผมไปครั้งแรกแล้วก็เลยเปิดโลกอีกเหมือนกัน เพราะว่าเข้าใจว่าเหมือนกับแนวแบบปอกุ้งเผาเนี่ยปอกุ้งเผาผมเคยไปแต่ปอกุ้งเผามันจะดูแบบ น่ากลัวน่ากลัวหน่อยเพราะว่าเหมือนจะมืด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 แล้วก็แบบเหมือนมีแบบรุ่นใหญ่มาอะไรพวกเนี้ยเออที่ผมไปนะผมไปครั้งเดียวปอกุ้งเผาผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อืม ตัวปอกุ้งเผา ตรงดอนเมืองอ่ะเขาเรียกอะไรไม่ได้ดอนเมืองตรง เขาเรียกดอนเมืองแต่มันอยู่ตรงวงเวียนพระศรีอ่ะสาขานั้นเลย เออไปดูวงเคลียร์จำได้แล้วก็ไปเสร็จก็รีบกลับเลย แต่ที่เนี่ยโรงเหล้าแสงจันทร์ที่เนี่ยคือคล้ายๆโรงเบียร์เยอรมัน รามอินทราแจ้งวัฒนะถ้าเคยไปนะ ผมเพิ่งไปพระรามสามมาก็คล้ายๆกันแต่โรงเบียร์เยอรมันจะเพดานสูงแต่ที่เนี่ยจะเพดานต่ำกว่าอาหารเครื่องดื่มก็เหมือนกันอาหารเยอะเครื่องดื่มเยอะมีทั้งหลายมีทั้งเขาเรียกอะไรนะ เอ ไทย ญี่ปุ่นพวกอะไรมันก็มี มีแบบครบแล้วก็เครื่องดื่มก็เยอะ แต่ที่แปลกคือร้านนี้ยุงเยอะมากงงเหมือนกันเป็นร้านปิดนะแต่ว่ายุงแบบ ยุงเยอะมากๆแบบ จำได้ว่าต้องเดินไปเอาซอฟเฟลหรือที่ฉีดยุงในรถเลยอะแบบ เพราะว่าเอาไม่อยู่ที่ร้านให้มาคือเอาไม่อยู่ แล้วก็วันนั้นเหมือนเขาไม่บังคับเปิดเหล้าด้วยมั้ง จำได้ว่าหรือสักอย่างเนี่ยเพราะว่าเหมือนเพื่อนไปธุระให้แหละพอเข้าไปเพื่อนก็เปิดวอดก้ารอไว้ละ แล้วก็ จำได้ว่าเป็นวอดก้าในรอบ2 ปีนะตอนนั้น เพราะปกติก็กินแต่เหล้าเบียร์ ตอนนั้นจำได้ว่าเพิ่งกลับจากงานร้านที่ลูซิเฟอร์พัทยา คือทานวอดก้าจนฉ่ำจนเลิกไปเลยนะตอนนั้นอะ แล้วก็วันนั้นที่ไปดูคอนเสิร์ตพี่ลำไยก็จำได้ว่าโหเอาเรื่องอยู่เหมือนกินวอดก้าผสมครั้งแรก ปกติทาน pure กันใช่ไหมนี่ทานผสมเหมือนที่ร้านเขาก็ชงให้โซดาผสมสไปซ์ผสมอะไรก็แล้วแต่เราเลือกเลย ก็อร่อยเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าจำได้ว่าอีกวันคือแฮงก์ยัน2 ทุ่มเลยไปทำงานแบบแฮงก์อ่ะ แล้วก็พอเรามาแล้วก็ถามกำหนดการว่าพี่ลำไยเล่นกี่โมงก็เลยทราบว่าเล่นเที่ยงคืน เออแล้วก็เลยแบบเราก็เลยแจ้งเพื่อนกันแบบก่อนเพื่อนจะมาแต่รู้ไหมว่าตั้งแต่3 ทุ่มอ่ะโต๊ะเต็ม เต็มแบบเต็มทั้งร้านอ่ะเต็มทุกอนู โต๊ะเสริมแบบมาแทบจากทุกจุดของร้านเลยจุดหน้าห้องน้ำจุดตรงเสาจุดคือตรงไหนตั้งได้คือตั้ง ก็คือร้านไม่ได้เล็กๆนะร้านคือแบบน้องๆลงเบียร์ ลงเบียร์แจ้งลงเบียร์เยอรมันของรามอินทราเลยอ่ะ อืม แบบโอ้โหเต็มทุกอนูอ่ะอืม อืมก็เลยเข้าใจว่าโอ้โหเข้าใจละถ้าจ้างวงแบบ พี่ลำไยมาก็น่าจะการันตีว่าคนมาดูแน่ๆด้วยบัตรถูกด้วยมั้ง หรือว่าแบบ พี่เขาก็แบบเหมือนคนชอบเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเรื่องเต็มก่อนเดี๋ยวเต็มแบบไหนไม่เข้าใจถ้าเคยไปช่วงที่นั่งเล่นดังๆเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วก็จะเข้าใจว่าแบบแน่นขนาดแบบที่เดินไปไหนคือเบียดเบียดคืออย่างสมมติว่าระยะทางจากโต๊ะไปห้องน้ำ20 เมตร อันนี้คือใช้เวลาแบบต้องเผื่อปวดฉี่เผื่อไปรอคิวฉี่ ขนาดผมเป็นผู้ชายนะยังต้องเผื่อเวลาเลยอะเพราะว่าแบบเดิน เอียดมากอะเอียดคือแบบเดินเบียดเดินอะไรกันมากอะกว่าจะขยับแต่ละ แค่ก้าวเดียวก็นานมากเพราะคนแน่นมาก คือถ้าเป็นผู้หญิงคือ เผื่อสุดๆเลยเผื่อไปต่อคิวห้องน้ำกัน เผื่อรอคนเข้าห้องน้ำแบบเงี้ย เพราะว่าเยอะมากทั้งข้างในก็เยอะคนมารอข้างนอกก็ไม่ได้ถอดใจนะคือเหมือนกับรอว่าใครจะออกมาเพราะว่าเหมือน ร้านเขาก็แบบประกาศไม่เลยว่าตอนนี้เต็มแล้วจริงๆให้เข้าไม่ได้ คือให้เข้ามากกว่านี้ไม่ได้เหมือนกับเขาก็ save ความปลอดภัยถ้ามากกว่านี้มันจะแบบเริ่มแออัดเริ่มทำไม่ทันเสิร์ฟไม่ทันหรือว่าความปลอดภัยของลูกค้าที่มาด้วยแหละ แล้วแบบโหเต็มแบบคือต้องเน้นคำว่าเต็มคือเต็มจริงๆเต็มแบบเต็มอ่ะไม่ได้เต็มแบบเต็มเล่นอ่ะ แล้วก็ผมจำได้ช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาผมไม่ค่อยเห็นเต็มแบบนี้มาก่อนเพราะปกติ อย่างสมัยที่มีลานเบียร์ตามช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยคือเต็มก็คือเต็มอ่ะเข้าไปไม่ได้คนก็เต็มเหมือน เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยที่เขาว่าทำสมัยก่อนที่ก่อนที่จะเป็นที่เขาต้องทำลานเบียร์อยู่อะคือเต็มทุกร้านคนต้องไปยืนต่อตั้งแต่5 โมงเพื่อได้เข้าไปได้ เต็มอย่างนั้นเลยแล้วก็ล่าสุด2-3 ปีที่ผ่านมาผมเคยเจอ ที่ก็คือเหมือน เออ เขาเรียกกันนะ <coughs> คอนเสิร์ตพี่อิงอ่ะ พี่อิงวรันธรอ่ะจำได้ตอนนั้นจะไปดูที่บ้านเพื่อนบางเขนตอนที่เขายังไม่ปิดนะ คือจำได้เอาเลิกงานเสร็จแล้วก็รีบมาเลยนัดเพื่อนไว้แล้วต่างคนต่างเลิกใครถึงก่อนก็ต้องไป walk in ก่อนเพราะตอนนั้นเขาให้ walk in แต่พอไป walk in คือเลี้ยวรถไปคือโทรบอกเพื่อนเลี้ยวออกไปร้านอื่นเลย เพราะว่าแบบ แน่นจัดอะเราก็เลยมาดูใน Facebook ของร้านเขาแต่ตอนเขาบอกว่าเขาเริ่ม walk in ตอน5:30คือคนก็ walk มาแบบเพจก็แจ้งว่าเนี่ยคนรอแต่5 โมง5:30อืม แล้วก็แบบอ๋อ คือเดี๋ยว อธิบายกติกาของโรงเบียร์ซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อน อาจจะสลับไปสลับมานะเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่เข้าใจ walk in ก็คือเหมือน ไม่สามารถจองโต๊ะได้หรือจองโต๊ะไปแล้วแล้วเขาจำกัดจองโต๊ะไว้ แล้วก็เปิดให้ไป walk in ได้เวลานี้เวลานี้เหมือนเขากั้นโซนไว้โซนหนึ่งหรืออีกอัน walk in คือคนไม่ไปรับโต๊ะอย่างคอน เขาเริ่มไม่ไปเอาโต๊ะตอน2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่งแล้วคนไม่ไปรับเขาจะปล่อยโต๊ะทันที เพื่อเหมือนไม่ให้เสียโอกาสคนที่มารออย่างเงี้ยแต่คือเงินที่มัดจำไปหรือจ่ายไปเต็มก็คือไม่ได้คืนนะเพราะเขาไม่คืนทุกกรณี เพราะก็เลยมาปรับกับของอย่างของโรงเหล้าแสงจันทร์ ก็คือเหมือนกับ ซื้อบัตรเข้าไปอาจจะมีจองโต๊ะบ้างแต่ทุกคนที่เข้าไปทุกโต๊ะเรามี5คนก็ต้องซื้อบัตรเข้าไปคนละ100คนละ200ตามค่าบัตรเขา ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนอ่ะตอนที่เป็นโรงเบียร์เยอรมัน แจ้งอ่ะแต่ผมไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วอ่ะก็ราคาก็มี200 300 400 600 800อยู่ที่ความนิยมของศิลปินนะตอนที่จำได้ ก็จะมีแบบ200 300อย่างเงี้ยเป็นสมาชิกของนั่นได้เข้าฟรีอย่างเงี้ย เพราะผมก็คิดว่า ก็คุ้มนะเพราะว่าไม่มีค่าเปิดโต๊ะก็เข้ามาดูกันจ่ายแค่ค่าบัตรกันเหมือนจ่ายให้ศิลปินเหมือนเขาได้แยกกันชัดเจนเลย แต่เพราะว่าค่าบัตรอันเนี้ยจะไปเคลมกับค่าเครื่องดื่มไม่ได้นะคือจ่ายทิ้งนี่แหละ ประมาณนี้อ่ะต่อพี่ลำไยต่อ ระหว่างที่รอพี่ลำไยอ่ะเพื่อนเพื่อนผมก็ทยอยกันมา มาจนครบแล้วล่ะแล้วก็บรรยากาศก็เริ่มทวีความมันตั้งแต่ในโต๊ะแล้วพอเพื่อนมาก็เริ่มสนุกก็เจอเพื่อนกันก็เริ่มคุยเรื่องอะไรกันเงี้ย เราก็คุยกันเรื่อยๆดื่มกันไปเรื่อยจนรอพี่ลำไยขึ้น ผมก็เมาอะแหละแต่ก็สนุกอะ เพราะเอาจริงๆนะเรียนตามตรงเลยก็คือรู้จักเพลงเดียวผู้สาวขาเลาะเรามาลองเพลงเนี้ยกะแบบใส่เพลงเดียวเลย กะแบบเพื่อนต้องแบบมอบมงให้ผมคือแบบเพราะผมแกะเคยแกะมาเต้นได้ร้องได้เพลงเนี้ยจังหวะเราได้เราก็ต้องแบบ ต้องรอเพลงเนี้ยไป แต่พอพี่ลำไยขึ้น ที่บอกว่าจะรอเพลงเดียวโอ้โห มาตั้งแต่เพลงแรกเลยจำไม่ได้เพลงอะไรแต่รู้ว่า แบบเดือดมากๆแบบโคตรมันอ่ะ คือเมยตอนนั้นจำได้แล้วไม่แปลกใจเราไม่เคยดูแนวนี้ไงเราดูแต่วงแบบวงทั่วไปตามกระแสทั่วๆไปที่แหละที่เราเสพมาอย่างเงี้ยเราก็ดูวงทั่วไปวงเคลียร์ซีฟูที่ไปบ่อยๆค็อกเทลสมัยนั้นอ่ะ เออเราก็ พอมาเจอแบบโอ้โห ไม่แปลกใจเลยทำไมแบบ ยืนระยะยืนระยะได้ขนาดนี้เพราะว่าโหของดีเลย พ่อบอกเลยว่าโคตรมันเล่นสด sound โคตรดี เรียกว่าเป็นแบบ full band เลยแบบวงครบ มีดนตรีครบทุกชิ้นเปิด Data มีแดนเซอร์แบบ แต่ละเพลงคือเปลี่ยนมีเปลี่ยนชุดมีเปลี่ยนแดนเซอร์มาแล้วก็พี่ลำไยคือ entertain แบบ มันมากแล้วแกกวนตอนเล่นคอนเสิร์ตอะแกก็จะแซวแบบ แล้วแกร้องดีนะจริงๆคือแกร้องดีเอาจริงๆ เสียงแกดีนะพลังแกก็มีทั้งที่แกน่าจะทัวร์เยอะๆเลยอะ แกก็ยังร้องดีอยู่เพราะแกกวนมากเวลาแกแซวแบบลูกค้าที่เกรียนอะ เออแกก็ตอบโต้ได้หมดเลยเออก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห เปิดโลกผมอีกแบบเลยคือ level up ไปเลยอะเราไม่เคยแบบ มาเงี้ยเราคิดว่าคงมาดูแค่เพลงเดียวอะรู้จักเพลงเดียวแล้วก็แบบ มาอยู่กับเพื่อนจอยๆกันอะไรพวกเนี้ยมากับเพื่อนเนี่ยก็สนุกอะอยู่กับเพื่อนแต่พอเจอเข้าไปโอ้โห เปลี่ยนโลกจริง นั่นก็คือเป็นครั้งที่ได้รู้จักพี่ลำไยเราก็เลยแบบกลับมาก็ยังบอกทุกคนเลยว่าของจริง บอกเลยว่าของจริง ทั้งเรื่องโชว์ทั้งเรื่องอะไรคือไม่ได้แบบเล่นๆอ่ะเพราะว่าผมจำได้ตอนดูมิวสิกอะมิวสิกเป็นภาพเหมือนตัดแปะตัดแปะแต่ยอดวิวเขาหลักล้านนะตอนนั้นผมก็หลักล้านร้อยล้านไปแล้วอะ เรารู้สึกว่าเอ้ยตัดแปะแบบ แค่หลุดหรือเปล่าติดลมบนหรือเปล่าลมส่งแรงส่งเลยหรือเปล่าถึงดัง พอได้มาดูสด ชัดเลยของจริง ก็ยังบอกทุกคนเลยว่าของจริงนะ จนมาเกิดเหตุที่ผ่านมาเงี้ยเราก็บอกเออเราไม่รู้อะเรารู้แค่ว่า ก็เป็น ออกความเห็นหน่อยก็ คนคนหนึ่งก็เรื่องปกตินะไม่รู้สึกว่าอะไรนะก็เฉยๆแต่ถามว่าอยากรู้ไหมก็ตามฟังอยู่เหมือนกัน คนก็ส่งผลกระแสอยากรู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเราก็อยู่ในหนึ่งในกลุ่มที่ติดตามทั้ง4-5 วันนั้นเหมือนกัน ก็เผือกกันแหละก็ยอมรับแต่ก็ยังบอกทุกคนว่าของจริงนะเพราะว่าที่ดูมาก็คือ แน่นแบบดนตรีแน่นมากเล่นสดแบบคือแล้ววงเขาเก่งนะ คือเราจะเข้าใจว่า วงลูกทุ่งวง ผมไม่รู้ผมขอโทษเรียกว่าลูกทุ่งแล้วกันวงลูกทุ่งเงี้ยมือกลองมือกีตาร์ต้องไปลองฟัง ต้องไปลองฟังผมบอกเลยอุปกรณ์แบบequip ของเขาอะอุปกรณ์ที่เขาใช้ต่างๆก็ไม่ได้เป็นรองนะหน้าโต๊ะหน้าตู้เอฟเฟกต์กอง snare ฉาบเบสต่างๆคือตู้ปรับ preamp หรือต่างๆ set sound ที่เขามาเช็คกันอะก็ไม่ได้เป็นรองแบบวงที่เราเลยอะ แล้วเวลาเขาเล่นสดอ่ะเขาจะเป็นเล่นสดไม่ได้เหมือนกับในเพลงที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ นึกภาพเหมือนแบ็คพิงค์อย่างเงี้ยที่เราฟังในเทปก็เป็นดนตรีแบบเสียงสังเคราะห์ทั่วไปอ่ะแต่พอมาเล่นสดเขาใช้ นักดนตรีตีกับอุปกรณ์จริงอาจจะเปิด Data เข้าไปหน่อยอย่างเงี้ยให้ sound มันแน่นแซว snare sound อะไรมันแน่นเวลาตีพร้อมกันอย่างเงี้ย แต่คือนี่แบบแน่นอ่ะแล้วเป็นวงเล่นสดอ่ะคือแบบกีตาร์ก็แพรวพราวเบสก็แพรวพราวกลองก็แพรวพราว มันอ่ะผมบอกเลยว่ามันถ้ามีโอกาสได้ไปดูไปดูเลย แล้วจำได้ว่าใครบอกผมนะน้องหรือใครสักคนอ่ะเคยบอกผมว่าพี่ต้องไปดูตามงานเหมือนงานจังหวัดงานอะไรที่แบบ ที่มีหมอลำทั้งคืนอ่ะพี่ต้องไปดูพวกนั้นคือแบบเหมือนจ่าย300 500แล้ว อยู่ทั้งคืนเลยอ่ะเขาเลิกตี 3เลิกตี 4อย่างเงี้ยที่แบบ พี่เอาเสื่อไปพี่ไปซื้อเหล้าซื้ออะไรไปเนี่ยมีทั้งคืนอ่ะเขาบอกแนะนำมันกว่านี้อีกถ้าแบบอย่างวงพี่ลำไยไปเหมือนเขาจะ full band มากกว่านี้ด้วยพื้นที่ด้วยเวทีสเกลเขาได้ใหญ่อย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้ใครบอกนะ ถ้าเป็นคนที่บอกผมแล้วมาได้มาฟังคลิปนี้ก็เม้นไว้หน่อยว่าโอเคเป็นคนบอกเอง เพราะว่าผมก็ยังบอกว่านี่ขนาดเล่นที่นี่ยังแบบขนาดเนี้ยเขาบอกโอ้พี่แต่ถ้าไปดู full band ตอนเขาเล่นนะแบบงานใหญ่ๆงานจังหวัดงานอะไรนะแบบจะรู้เลยว่าแบบ ยิ่งกว่านี้พี่ก็เลยก็อ๋อโอเค เพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่นี้เราก็เดือดแล้วนะแบบโห เปิดโลกเลยอ่ะ ประมาณนี้ก็เลยเหมือนเกาะกระแสแหละไม่มีอะไรหรอกนึกขึ้นได้ว่าเรามีเรื่องนี้เหมือนกัน โอเคนั้นก็น่าจะพอเท่านี้แหละค่ะจะได้ไม่คลิปนี้ได้ไม่ยาวมาก โอเคสุดท้ายนี้ขอบคุณนะคะที่รักฟังกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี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 ค่ะ